เจ้าของบ้านมีมีหลานเป็นวิศวกรเอง
อื
ใช่ครับเขาก็ออกแบบมาให้เราทำงบประมาณให้สอดคล้องแล้วก็มาก่อสร้างครับโดยประมาณ
ม ก็คืออันนี้คือตามแบบ บี โอ คิว เลยเราถอดราคาให้
ถูกต้องครับแล้วก็มีการเสนอครับแต่หลังเนี้ยจะค่อนข้างสเปคจะหนักมากครับรายละเอียดจะสูงมากเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นวิศวกรเอง
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังของพี่หมูเป็นห้องอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นห้องเก็บของครับนี่ก็ขนาดใหญ่อีกครับแต่ยังไม่มีไฟครับเดี๋ยวค่อยเข้าดู
ตรงนี้เป็นห้องเก็บของก็คือเป็นห้องใต้บันได
ตอนที่มันเสร็จ ใช่ครับ ใช่ครับ
สวัสดีนะครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วครับบูมเอ๋รีวิวบ้านครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ประชาอุทิศกรุงเทพมหานครนะครับพี่ๆหลายๆท่านชอบทักน้องบูมมาบอกว่าน้องบูมหาช่างสร้างบ้านกรุงเทพหน่อยพี่งบไม่พอพี่อยากได้ถูกๆผมบอกตอนนี้เลยไม่มีฮะถ้าถูกๆนะครับคุณภาพดีหายากมากครับเพราะว่าอะไรพื้นที่กรุงเทพเนี่ยเป็นพื้นที่ที่คับแคบขนาดเล็กนะครับมีเพื่อนบ้านนะครับในการก่อสร้างเราก็ต้องหาบริษัทหรือว่าหาช่างที่มีมืออาชีพนะครับการทำงานนะครับมีผลงานให้เห็นนะครับมีเจ้าของบ้านมาพูดคุยนะครับวันนี้ผมก็ยืนอย่ายืนอยู่กับช่างสุดหล่อนะฮะท่านผู้ชมดูทางด้านซ้ายและทางด้านขวาพื้นที่การเข้ามาสร้างเนี่ยยากมากนะครับไม่ว่าจะเป็นรถปูนรถหินรถดินรถทรายนะครับ แล้วด้านหลังผมนี่เจาะเข็มด้วยนะท่านผู้ชมผลงานเป็นพี่สุดหล่อช่างหมูสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ช่างหมูครับบ้านด้านหลังเราเป็นบ้านทรงอะไรพี่
ครับ อันนี้เป็นโมเดิร์นล้ำสมัยนะครับเป็นงานผสมผสานของโมเดิร์นปัญญาและก็นอร์ดิกนะครับ
ที่ผมบอกพี่ไปว่าในพื้นที่กรุงเทพเนี่ยการสร้างบ้านเนี่ยราคามันจะต้องแพงเพราะว่าการทำงานยากมันจริงไหมพี่
จริงๆครับผมผมอยากให้ให้มองให้มองพื้นฐานณปัจจุบันหนึ่งเข็มเจาะก่อนเลยนะครับ สองรถปูนรถรถเล็กรถเล็กนะครับผม
ครับ
สามที่วางของสินค้าที่พักคนงานไม่มีครับสี่เรื่องเอ่อเกี่ยวกับพื้นที่ข้างเคียงนะครับการร้องเรียนเทศกิจทางสาธารณะนี่ครับมีปัญหาหมดเลยนะครับ จะจอดรถคาหน้าบ้านยังไม่ได้เลยนะครับ
อืมคือเราเป็นผู้รับเหมาเราเป็นบริษัทเราต้องเจอแบบสถานการณ์แบบนี้ด้วย
ใช่ครับเรามีหน้าที่รับความหวังของลูกค้าครับแล้วก็ประสานงานเคลียร์ทุกอย่างให้เป้าหมายไปถึงฝันให้ดีที่สุดครับโดยประมาณ
อ๋อตรงเรื่องข้างบ้านเรื่องอะไรเรื่องเราจัดการทั้งหมด
เพราะเราเราต้องเคลียร์ทั้งหมดครับใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูบ้านหลังนี้พื้นที่ใช้สอยเท่าไหร่ครับช่างหมู
อันนี้ประมาณสามร้อยสิบตารางเมตรครับโดยประมาณ
กี่ห้องนอนกี่ห้องน้ำครับ
อ่าห้าห้องนอนสี่ห้องน้ำนะครับเป็นห้องนอนใหญ่หมดทุกห้องนะครับโถงบันไดนี่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ประกอบไปด้วยหนึ่งโรงรถ หนึ่งห้องเก็บของหนึ่งห้อง store หนึ่งห้องใต้บันไดหนึ่งระเบียงครับ ห้องทานอาหารห้องเตรียมอาหารนะครับห้องซักรีด เยอะแยะไปหมดครับ
ระยะการก่อสร้างอ่ะพี่ทำสัญญากับลูกค้าไว้กี่เดือนพี่
คือเราจริงๆการก่อสร้างในกรุงเทพเราอยากจะเซ็นเยอะที่สุดแหละครับแต่ว่าก็เกรงใจลูกค้าครับหลังเนี้ยหลังเนี้ยพื้นที่สามร้อยตารางเมตรเราเซ็นไว้แค่หนึ่งปีครับ
หนึ่งปีท่านผู้ชมเนี่ย
ใช่ครับ
สามร้อยตารางเมตรสร้างในกรุงเทพระยะเวลาหนึ่งปี
ใช่ครับ
แล้วอันนี้มีต่อเข็มไหมพี่หรือเจาะเข็มไหม
หลังนี้เจาะเข็มไปเกือบสามสิบต้นนะครับค่าเข็มเพียวๆนี่ก็คือสี่ห้าแสนครับโดยประมาณ
สี่ห้าแสนแล้วที่สำคัญนะครับราคาพี่หมูผมขอทราบราคาเลยสร้างในกรุงเทพพื้นที่ใช้สอยอย่างเงี้ยเออราคาเท่าไหร่พี่
สามร้อย สิบตารางเมตรนี่ตอนนี้ยังไม่รวม built-in นะครับตกประมาณหกล้านต้นๆนะครับโดยประมาณ
หกล้านต้นๆคือพร้อมจบเลย
พร้อมจบเลยครับเป็นบ้านดี
ยังไม่ได้รวมที่เจ้าของบ้านจะ built-in หรือว่าเอ่ออัปเกรดวัสดุ
ๆยังไม่รวมครับอันนี้คือแค่เพียวๆครับผม
ใครอยากจะหาช่างสร้างบ้านกรุงเทพวันนี้นะครับก็แนะนำช่างหมูเลยนะครับขอเบอร์หน่อยฮะพี่หมูเบอร์อะไร
ศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้าครับช่างหมูครับผม
งั้นเดี๋ยวเราไปชมภายในกันเลยครับ let's go มาครับท่านผู้ชมบ้านสองชั้นสวยๆแบบนี้นะครับใช้อิฐแดงนะครับทำหลักทำเอ่อสร้างตามหลักวิศวกรรมเลยใช่ไหมครับพี่หมู
ใช่ครับผม
นี่ท่านผู้ชมช่างหมูช่างหมูผมถามนิดนึงว่าประสบการณ์การสร้างบ้านมากี่ปีแล้วพี่
จริงๆเราผมผมไม่ได้เรียนจบสูงอะไรมากนะครับแต่ผมเป็นลูกผู้รับเหมาครับพ่อผมสร้างวัดสร้างโบสถ์มาเราเราคิดว่าเกี่ยวกับเราสร้างความสุข ให้คนที่อยู่บ้านมีความสุขครับผมใช่ครับ
อืมนี่ฮะรวมที่พ่อเราสร้างมาแล้วเรามาสร้างนี่
ประมาณยี่สิบปีครับโดยประมาณ
ยี่สิบปี
ใช่ครับโดยประมาณ
แล้วอิฐแดงแบบนี้เป็นเป็นอิฐแดงยังไงอะครับพี่
อันนี้เป็นอิฐแดงอยุธยานะครับบางบานนะครับร้านอิฐแดงชลดานะครับ อันนี้เป็นอิฐแดงก้อนใหญ่นะครับคุณภาพดี ครับ
ก็คือของพี่หมูเนี่ยผมเห็นทุกงานก็คือเป็นอิฐแดงทั้งหมดเลย
ครับจริงๆเราเสนอราคาเราอยากให้ลูกค้าได้วัสดุที่ดีก่อนครับอันดับแรกครับถ้าเกิดสร้างสร้างไปแล้วเราลงทุนครั้งหนึ่งแล้วเราได้วัสดุที่ไม่ดีหรือไม่ต่อเข็มผมไม่รับสร้างเลยครับจริง
อุ้ยอย่างนี้รับประกันกี่ปีพี่ถ้าต่อเข็มของพี่ด้วยเนี่ย
ๆจริงๆจริงๆถ้าตอกเข็มตามหลักวิศวกรรมนะครับตอกชนดานนะครับรับประกันได้สิบปีเลยครับผม
สิบปี
ใช่ครับ
โหท่านผู้ชมดูเข้ามาตรงนี้เป็นห้องอะไรครับพี่หมู
อันนี้เป็นห้องโถงทั้งหมดนะครับ
นี่ห้องโถงขนาดใหญ่
เนี่ยเข้ามาในบ้านจะรู้สึกเย็นมากนะครับเพราะว่าผมออกแบบตัวบ้านได้สูงมาก
อืมด้านนี้ก็จะเป็นระเบียงอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ใช่ครับ ใช่ครับนี่เป็นระเบียงเทอร์เรสยาวครับนี่เป็นห้อง
หลังแบบนี้เราสร้างในพื้นที่ใช้สอยกี่ตารางวาพี่
อันนี้อันนี้ที่ดินน่าจะอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวาครับ
ร้อยตารางวาโอ้โหท่านผู้ชม
ใช่ครับสร้างบ้านเป็นสามร้อยตารางเมตรครับ
สร้างได้ใหญ่ขนาดนี้แล้วก็ทางด้านขวามือของท่านผู้ชมอันนี้คือออกไปไหนพี่
ครับ อันนี้เป็นโรงรถครับโรงรถครับ
มีประตูออกเลย
ใช่ครับโรงรถก็ยังใช้เป็นคานปูนพิเศษนะครับดูข้างบน
โอ้
นะครับ
ด้านบนยังต้องมีคานอีกเหรอพี่
ครับเป็นคานปูนรับหลังคานะครับอยู่ที่วิศวกรรมวิศวกรรมออกแบบนะครับคือหลังเนี้ยเจ้าของบ้านมีมีหลานเป็นวิศวกรเอง
อื
ใช่ครับเขาก็ออกแบบมาให้เราทำงบประมาณให้สอดคล้องแล้วก็มาก่อสร้างครับโดยประมาณ
ม ก็คืออันนี้คือตามแบบ บี โอ คิว เลยเราถอดราคาให้
ถูกต้องครับแล้วก็มีการเสนอครับแต่หลังเนี้ยจะค่อนข้างสเปคจะหนักมากครับรายละเอียดจะสูงมากเพราะว่าเจ้าของบ้านเป็นวิศวกรเอง
เนี่ยท่านผู้ชมดูนะครับตรงนี้จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะ
ครับ ใช่ครับใช่ครับ
นะครับแล้วก็ด้านหลังของพี่หมูเป็นห้องอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นห้องเก็บของครับนี่ก็ขนาดใหญ่อีกครับแต่ยังไม่มีไฟครับเดี๋ยวค่อยเข้าดู
ตรงนี้เป็นห้องเก็บของก็คือเป็นห้องใต้บันได
ตอนที่มันเสร็จใช่ครับ ใช่ครับ
เนี่ย ท่านผู้ชมแล้วก็ นะครับตรงนี้จะเป็นห้องอะไรพี่หมู
อันนี้เป็นห้องน้ำครับห้องน้ำรับแขกครับห้องน้ำกลางบ้าน
ทับหลังนี่คือหนึ่งสองสามเลยทำไมฝั่งนี้ถึงมีสองอันอ่ะพี่
อ่ามันคือจริงๆอ่ะทับหลังอ่ะปกติทั่วไปก็ทำแค่หนึ่งครั้งครับโดยประมาณแต่พอมันเป็นความสูงพิเศษครับมันทำสองถึงสามครั้งก็มี ใช่ครับแล้วแล้วแล้วแต่มุมมองว่าผนังนั้นมันไปสัมพันธ์กับหน้าต่างเตี้ยหรืออะไรเนี่ยโดยประมาณ
ครับห้องนี้เป็นห้องอะไรพี่
อันนี้เป็นห้องนอนที่หนึ่งครับห้องนอนล่างครับห้องนอนรับแขกล่าง
โอ้ท่านผู้ชม
ครับ
ดูผนังดิแล้วเดี๋ยวก็จะทำฝ้าถูกไหมฮะ
ใช่ครับ
ความสูงจากพื้นถึงฝ้าตั้งไว้เท่าไหร่สามเมตรเลย
สามเมตรสามเมตรใช่ครับสามเมตรครับ
โอ้ท่านผู้ชมหน้าต่างใหญ่แบบนี้
ใช่ครับ
ห้องนี้คือ ทางด้านนี้พี่หมูก็คือมีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่ครับห้องนี้ก็ยังมีห้องน้ำในตัวครับเหมือนเดิมครับใช่
โอ้ท่านผู้ชมดู
ครับ
นะครับต้องขอขอบคุณพี่เจ้าของบ้านด้วยนะ
ขอขอบคุณเฮียเล็กด้วยครับผม <laughs> ผมขอเฮียเล็กตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วตั้งแต่ผมไม่สบาย
ที่อนุญาต ครับ อ๋อนี่นะฮะเฮียเล็กเหรอฮะ
ใช่ครับ เฮียเล็กครับเฮียเล็ก
ขอบคุณเฮียเล็กด้วยนะที่ให้ทางเพจอนุญาตให้ทางเพจมารีวิวได้
<laughs> นี่ครับ เฮียเล็กเฮียเล็กชมทุกวันครับผนังฉาบสวยมาก
อย่างฉาบของพี่หมูนี่คือฉาบ skim ไหม
อันนี้คืออันนี้คือเดี๋ยวผมอธิบายงี้ฮะ ฉาบ skim คือขั้นตอนต่อไปอันนี้แค่ฉาบธรรมดาฉาบธรรมดาเนี่ยคือเราต้องเอาเรียบก่อน เอาเสมอก่อนแล้ว
อืม
skim จะไม่หนา อ่าครับโดยประมาณนี่ครับเอาเรียบก่อน
ท่านผู้ชม
มุมเสาเอาคมๆก่อนเอาสวยๆก่อนมุมเสาได้ฉากได้เหลี่ยมจบเลย
ครับ เนี่ยอยากได้บ้านพรีเมียมนะท่านผู้ชมกรุงเทพปริมณฑลต่างจังหวัดผมแนะนำช่างหมูเลยแต่อาจจะคิวเยอะหน่อยตอนนี้มีเอ่อมีกี่คิวครับช่าง
ครับผม จริงๆตอนนี้ก็เปิดรับอีกทีคือปีใหม่นะครับเพราะยังไม่อยากยังไม่อยากยังไม่อยากรับงานใครเข้ามาครับแต่ถ้าเกิดท่านใดสนใจที่จะออกแบบจะเขียนแบบก่อนจะวางมัดจำก่อน
ปีใหม่
ทำได้ตลอดครับผม
การเบิกงวดงานอย่างเงี้ยพี่หมู
ครับ
อันนี้หกล้านกว่าพี่เบิกกี่งวด
ของของเฮียเล็กนี่ก็เราก็เบิกประมาณสิบงวดครับโดยประมาณ
สิบงวด
ใช่ครับแบ่งสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วแต่ volume ของงานที่เราได้รับมอบหมายครับผมใช่
เนี่ยท่านผู้ชมด้านบนก็วางแผ่นพื้นมีคานชั้นสองรองรับด้วยนะ
ใช่ครับ
นะครับตรงนี้จะเป็นห้องอะไรพี่
อันนี้เป็นห้องกระจกครับมันจะเป็นพื้นที่ซักล้างเป็นล้างจานเล็กๆครับโดยประมาณจริงๆตรงนี้มีหน้าต่างนะครับจะเป็นแบบมุมล้างถ้วยกาแฟครับตรงเนี้ย
อ๋อ
ใช่ครับเนี่ยมันจะมีขี้ปูนลงมานี่ติดกระจกหมดเลยนะครับ
อ๋อตรงนี้จะเป็นเป็นกระจกหมดเลย
นี่ ใช่ครับนี่เป็นกระจกกลางบ้านนะครับนี่มีคีบลงมา
โหถ้าเสร็จแล้วน่าจะสวยนะแล้วตรงนี้เป็นประตูไปไหนอะพี่หมู
<laughs> อันนี้ออกไปหลังบ้านนะครับนี่ออกไปหลังบ้าน
โหประตูหลังบ้านเหรอเนี่ย
นี่ครับประตูหลังบ้านครับอันนี้ก็เป็นระเบียงครับด้านข้างยังมีพื้นที่เดินได้อีกฝั่งละเกือบสองเมตรครับโดยประมาณ
ป๊าด อ๋ออันนี้ก็คือเป็นที่ที่ดินของฝั่งเราใช่ไหมที่มีเสาอยู่ต้นนี้
อันนี้อันนี้ก็เป็นที่ดินข้างเคียงอันนี้เสานี่เนี่ยที่ดินเราครับ
อืมท่านผู้ชมอันนู้นไม่ใช่นะ
อืม อ่าไม่ใช่ครับ
นะครับแล้วทางนี้ทำไมอันนี้คือทำเป็นเหมือนอะไรพี่โรมันเหรอโค้งๆอย่างนี้
จริงๆลูกค้าชอบครับลูกค้าอยากได้แบบสไตล์โค้งๆเราก็เดี๋ยวเราจัดให้ครับเดี๋ยวรอดูตอนบ้านเสร็จอีกครับสวยกว่านี้อีกตรงนี้เป็นพื้นที่ของห้องทานอาหาร
ห้องรับประทานอาหาร
ใช่ครับโต๊ะกินข้าวอยู่ตรงนี้เลย
โอ้ดูแล้วน่าจะมีปลั๊กฟงปลั๊กไฟวางทีวีด้วยนะใช่ไหม
ทีวีครับทีวีครับตัวนี้ใช่
เนี่ยท่านผู้ชมดูดิ
ครับพอเยอะเยอะมาตรงนี้ครับนี่เยอะมานี้ครับนี่ห้องนี่ห้องจัดเตรียมอาหาร
ห้องจัดเตรียมอาหารคือยังไงเนี่ยพี่
ใช่ครับ ก็คือมีครัวมีล้างเคาน์เตอร์แก้วกาแฟเล็กๆน้อยๆครับมี hood มีครัวเบาครัวเบา
โอ้
อ่าครัวเบา
แล้วผมนึกว่าห้องน้ำไม่ใช่นะ
นี่ ดูขนาดครัวเบาครับดูงานตีตะข่ายผ่าท่อฝัง
โอ้โหท่านผู้ชมดูตะข่ายกรงไก่มีครบคานทับหลังโอ้โหสร้างบ้านระดับพรีเมียมไม่ต้องกลัวเลย
นี่ครับ ลูกค้าชอบผมก็จัดให้ครับผม
เนี่ยอิฐแดงด้วยนะครับ
<laughs> ใช่ครับ นี่ครับ
แล้วห้องนี้เป็นห้องอะไรพี่หมู
อันนี้เป็นห้อง ทำอาหารอีกทีหนึ่งครับผม
ไม่ใช่ห้องครัวใช่ไหม
อันนี้เป็นครัวไทยอีกทีหนึ่ง
ห้องครัวครัวไทยเลย
ใช่ครัวไทยอีกทีหนึ่ง
นี่ท่านผู้ชมหน้าต่างสองบานมีประตูออกไปอีก
มีประตูออกอีกครับผม
โอ้ท่านผู้ชมดูดิ
อนาคตข้างนอกเป็นซักล้างอีก
ขนาด ห้องครัวจริงๆคือนี่คือต่อเติมเพิ่มมาเหรอพี่หรือว่า
ไม่ครับจริงๆมันอยู่ในแบบครับแต่แต่ว่างานนะครับมันเป็น
อยู่ในแบบเลย
step เตี้ยกับ step บน step ล่างครับต้องทำ step บนให้เสร็จก่อนถึงจะมามุงหลังคาครับ
แล้วตัวนี้เป็นหลังคาอะไรอ่ะพี่
อันนี้เป็นหลังคาเมทัลชีทพีอ่า พี ยู พิเศษครับแบบพิเศษหมดเลย
อ๋อก็คือตามแบบมาอย่างนี้
ใช่ครับลูกอ่า เฮียเขาสเปคว่าเป็นไวนิลครับสมัยก่อนเป็นไวนิลเป็น พี ยู โฟมคล้ายๆเมทัลชีทครับแต่เป็นไวนิลอย่างดี
แต่หลังคาชั้นสองนี่คือเป็นหลังคาอะไรพี่
เป็นซีแพคโมเนียครับ
ซีแพคโมเนีย
ด้านบนเป็นซีแพคโมเนีย
นี่ท่านผู้ชมด้านล่างจะมีเท่านี้นะ บอกเลยนะครับสวยมากนะ
บ้านโล่งโปร่งครับโล่งโปร่งสบายมาก
โป่งลมเข้าโกกดีมากเลยฮะ
ใช่ครับสบายมากครับ
เนี่ยท่านผู้ชม
นี่
ดูคานนะที่เขาซอยนะครับซอยคานรองรับนี่คือตามหลักวิศวกรรมเลยหลังจากนั้นโอ้โหพี่หมู
ใช่ครับ ครับผม
บันไดยักษ์ปะเนี่ยพี่ทำไมแบบกว้างขนาดนี้ผมไปรีวิวนะไม่ว่าจะเป็นหลังไหนที่พี่หมูสร้างหรือว่าช่างท่านอื่นนะคือบันไดเนี่ยของชั้นสองเนี่ยคือจะเป็นปัญหามากเพราะว่าคือจะต้องเล็กไงใช่ไหมฮะแต่ทำไมอันนี้ใหญ่อะ
ใช่ครับ ผมจะบอกว่าลูกค้าพึงพอใจแบบนี้ ครับแล้วก็ลูกวิศวกรที่เป็นหลานลูกลูกค้าก็ของเฮียเล็กก็ทำมาแบบนี้ผมก็เพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตเหมือนกันบันไดใหญ่ขนาดนี้
ท่านผู้ชมดูดิ
บันไดกว้างหนึ่งเมตรห้าสิบ
โอ้โหอ๋อนี่คือเมตรห้าสิบ
ใช่ครับ
อืมแล้วส่วนมากที่เขาทำกันเท่าไหร่อ่ะพี่
ส่วนมากจะเก้าสิบถึงเมตรหนึ่งครับตามกฎหมายก็ประมาณเมตรยี่สิบห้าเซนครับโดยประมาณ
อ่า
อันนี้มันใหญ่พิเศษครับ
ขึ้นมาชั้นสองจะเป็นโถงเล็กๆนะ
ใช่ครับเป็นโถงกลาง
แยกไปมีชั้นบนมีกี่ห้องพี่
ข้างบนมีสี่ห้องนอนครับโดยประมาณครับ
ก็คือขึ้นมาเนี่ยที่เราเห็นจะเป็นห้องนอนทั้งหมดเลย
ใช่ครับซ้ายขวาห้องนอนครับโดยประมาณ
อ่าพี่หมูจะพาไปชมห้องไหนก่อน
เข้ามาดูงานอิฐแดงครับมางานงานก่ออิฐครับ
นี่ท่านผู้ชมดูเฮ้ยพี่หมู
ครับผม
ทำไมชั้นบนมีคานด้วยอ่ะพี่
จริงๆมันเป็นงบพิเศษของลูกค้านะครับเป็นการคำนวณของวิศวกรรมนะครับจริงๆอ่ะบ้านเลทระดับเนี้ยก็ใช้เหล็กเป็นสีก็พอครับอันเนี้ยเป็นคานปูนขนาดเท่าตัวบ้านอีกอย่างหนึ่งถ้าวางแผ่นพื้นไปก็ได้ชั้นสามเลยนะครับเนี่ย
อ๋อสมมุติว่าวางแผ่นพื้นก็ได้ชั้นสามแต่ก็ต้องคำนวณมาดูว่าด้านล่างจะรองรับน้ำหนักได้ขนาดไหน
<laughs> ใช่ครับเนี่ยทำได้ขนาด
โอ้ท่านผู้ชม
คือคือผมต้องพูดอย่างนี้ครับจริงๆหลักวิศวกรรมอะครับมันสามารถรับโหลดได้ตั้งแต่เหล็กเลยครับ อ่าแต่อันนี้คือมันเป็นพรีเมียมลูกค้าอยากได้เขาคิดตังไปลูกค้าว่าแค่นั้นนะครับผม
อืม โอ้ท่านผู้ชมดูดิเข้ามาหน้าต่างสามบานนะห้องนี้ก็เป็นห้องนอนขนาดใหญ่เหมือนกัน
<laughs> ใช่ครับนี่เป็นมัด
ท่านผู้ชมดู
นี่ครับ
ห้องนอนใหญ่มากทุกๆห้องคือใหญ่หมดเลย
นี่คล้ายๆกับ master ครับห้องนอนใหญ่คือคือบ้านหลังนี้มีพื้นที่ใหญ่ใหญ่มากแล้วผมออกแบบคือลูกค้าออกแบบมาได้สูงมากครับโดยประมาณ
มีห้องน้ำในตัวด้วย
ใช่มีห้องน้ำในตัวด้วยครับ
ห้องน้ำก็เหมือนเดิมเป็นอิฐแดงนะครับดูทับหลังเทเอ็นครบโอ้โหเสานี่เหลี่ยมคมกิ๊บจับทรงจับเสียมครบหมดเนี่ย
ใช่ครับที่แดงหมดครับใช่ครับ ครับผม
ท่านผู้ชมดูนะนี่คือพาของของพี่หมูนี่คือพามาชมโครงสร้างฐานรากนะนะครับในการทำเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยเห็นตอนที่เสร็จหมดแล้วนะครับแต่อยากดูว่าเออวิวิธีการสร้างบ้านมาเป็นแนวแนวทางไหน
ใช่ครับ จริงๆผมสร้างบ้านในเรทราคา อ่าแบบเนี้ยหกล้านสิบล้านขึ้นไปอย่างเงี้ยไม่ว่าตั้งแต่ล้านเดียวเนี่ยผมก็เปลือยโครงสร้างให้ดูก่อนเลยเนี่ยเราผมอยากจะรีวิวอย่างเงี้ยให้ลูกค้าได้ซึมซับว่าการทำงานคุณภาพเสนองานคุณภาพเป็นยังไงไม่ใช่ว่าเสนอวัสดุต่ำต่ำต่ำแต่ราคาสูง เฮ้ย
อืม
อีกบริษัทหนึ่งรวมทุกอย่างตารางเมตรเท่านี้อีกบริษัทหนึ่ง อ่าไม่รวมอะไรเลยแต่ราคาสูงมากแล้วดูคิดดูครับ
อื
อะไรมันบานกว่ากันผมถามจริงน่าจะประมาณ
ม ท่านผู้ชมนี่นะมา
<laughs>
ชั้นบนเราพาดูห้องห้องแรกกันเสร็จแล้วนี่เดี๋ยวไปดูกันห้องสองนี่ฝั่งนี้ก็จะมีหน้าต่างด้วย
เฮ้ย ขึ้นมาสวัสดีพี่เขากันเลย
นี่
อ๋อเขาถามหาอยู่พอดีเลยเนี่ย
ดูนี่ฮะอันนี้ก็อันนี้อันนี้เป็นอะไรครับเนี่ย
ใครอะ
นี่คือใครครับเนี่ย
วิศวกรนนท์ครับผม
วิศวกรนะฮะเดี๋ยวถามความรู้กับวิศวกรด้วยท่านผู้ชม
อ่า โอ้โห โดนแน่
รอติดตามกันไปพี่หมูคือของพี่บริษัทพี่มีวิศวกรดูแลด้วย
โดนแน่ จริงๆเรามีทั้งผู้ที่มีประสบการณ์ทางการก่อสร้างครับเพราะว่าคนสมัยก่อนนะเขาไม่มีวุฒิการศึกษาการการการันตีตัวเองแต่เขามีฝีมือ ครับและทางผมก็มีวิศวกรมีโฟร์แมนดูแลอีกรอบหนึ่ง
มีโฟร์แมนด้วยคนตรวจงานดูงาน
ใช่ครับ ใช่ครับคือเราอ่ะเราเป็นบริษัทที่เราจะเราจะตรวจก่อนที่จะส่งงานให้ลูกค้าทุกครั้งเราจะดูก่อนเลยว่าเฮ้ยไอ้นั่นดีไหมนี่ดีไหมนั่นค่อยให้ลูกค้าเป็นคน complain อีกรอบหนึ่ง
โอ้โห
ทุกอย่างดีไม่ดีฟังจากปากลูกค้าครับไม่ต้องฟังจากปากผม
ท่านผู้ชม
ครับผมว่ามันอาจจะคุยเก่งแต่ลูกค้าเขาไม่โกหกหรอกครับดีก็ว่าดีครับผม
นี่ห้องนอนนี้เป็นอีกห้องนอนหนึ่งแล้วก็มีห้องน้ำในตัว
<laughs> ใช่ครับอันนี้ก็ใหญ่ครับห้องนอนใหญ่
ท่านผู้ชม พี่หมู
ครับ
คือลูกน้องทำไอ้นี่ป่ะพี่ทำทับหลังทำอะไรผิดปะเนี่ยทำไมมันแบบเยอะจังอะ
จริงๆอันนี้เป็นทับหลังแนวตั้งครับอันนี้เป็นท่อไฟครับอันนี้ก็เป็นทับหลังแนวนอนแนวนอนแนวนอนครับ
ผมเห็นส่วนมากผมไปรีวิวบ้านโครงสร้างอะไรเขามีแค่แนวนอนอันเดียวนะ
ใช่ครับจริงๆคือก็ต้องต้องพูดอย่างนี้ครับเวลาผนังอ่ะมันสูงมาก เราก็ต้องทำตัวรับแรง ทับหลังเยอะๆหน่อย
ครับ
ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเนี้ยคือส่วนสำคัญของปัจจัยที่ผนังร้าว บ้านนี้บ้านที่สร้างริมถนนแบบเนี้ย
อืม ครับ
ถ้าเกิดทำโครงสร้างไม่แข็งแรงแป๊บเดียวครับโอนเอ็นเรียบร้อยหมดถ้าแบบเนี้ยไม่มีทางโอนเอ็นไปไหนครับ
เนี่ยท่านผู้ชมนี่นะ
จริง
แล้วก็ตัวนี้นะไม่ใช่ตัวนี้คือของไฟนะเดี๋ยวท่านผู้ชมอาจจะงง
ใช่ อ่า อ่า
คือตัวนี้เป็นของปลั๊กไฟแต่ผมถามว่านี่แยกนี้แล้วขึ้นตรงนี้ตัวนี้มีด้วย
ใช่ ใช่ครับเนี่ยครับเหมือนการตีตะข่ายก็เหมือนกันครับหลักการทั่วไปครับเนี่ยหลักการทั่วไปคือตีตะปูก็อยู่แล้วของผม
นะครับ
แปะปูนกาวด้วยครับ
อื
ให้มันไม่โผล่ที่เนื้อผนังเยอะครับมันอาจจะมีโผล่บ้างแต่ไม่ได้เยอะมากมายครับ
ม ครับ
เนี่ยครับดูผนังดูงานนะครับดูงาน นี่ครับทับหลังแนวนอนครับนี่ทับหลังแนวนอนนะครับ
เนี่ย ท่านผู้ชมดูนะ
นี่มีคานปูนนะครับเห็นไหมฮะ
นี่มีคานนี่แล้วก็ด้านบนใส่ฉนวนกันความร้อนด้วยเหรอฮะ
ใช่ อันนี้เป็นถนน เอส ซี จี ในการความร้อนครับตัวนี้เป็นตัวดีที่สุดนะครับตอนนี้
อืม
ใช่ครับใช่
แล้วก็จะมีห้องน้ำตัวนี้ทำไมพี่หมูทำไมแบบว่าเป็นเอ่อพื้นทำไมลดหลั่นแบบพี่
จริงๆอันนี้เดี๋ยวรอลูกค้าสรุปอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าเขาอาจจะเป็นห้องเป็นพื้นแต่งตัวเขากลัวน้ำก็ฉอกเวลาแต่งตัว
อ่า
เขาอาจจะอีกทีหนึ่งหรือไม่ลูกค้าก็ให้ปูเสมอครับเดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่ง
ท่านผู้ชมดูนะ
ครับห้องนงห้องน้ำใช่ครับ
ดูห้องน้ำทับหลังทุกอย่างเป๊ะหมดครบนะ
<laughs> ใช่ครับเนี่ยตีตะข่ายครบหมดเลย
ชั้นบนนี่ดูไปสองห้องแล้ว
ใช่
นะครับต่อมา
เนี่ยครับงานสวยๆครับดูนะครับเนี่ย
นะฮะ นี่
ไม่ต้องไม่ต้องเชื่อผมเยอะดูที่งานดูที่
นู่นนะฮะแล้วก็ฝ่ายนี่นะครับเอ่อเจ๊ฝนนะ
คุณภาพที่ลูกค้า
นี่สวัสดีเจ๊ฝนด้วยนะครับนี่
โอ๊ยไม่ต้อง
นะฮะเจ๊ฝนมีหน้าที่อะไรพี่หมู
ในที่วิ่งซื้อของครับวันนี้ก็ไปซื้อของกับนาทิพย์บางบัวทองงานเฮียปิงนะครับ
อืม
เราดูแลเราแบ่งหน้าที่กันดูแล
ครับ
หลายๆคนบอกว่าอุ้ยช่างหมูรับงานเยอะมึงดูแลงานยังไงผมบอกบอกให้ว่าเรามี connection หมายความว่าเรามี มีวิศวกรคอยดูแลลูกค้าเลือกกระเบื้องเลือกสีเลือกฝ้าเลือกไฟเรามีสถาปนิกคอยดูแลลูกค้าเรามี
ครับ
ภรรยาเราคอยไป take care ลูกค้าไปนำเสนอวัสดุดีๆให้ลูกค้าเราจะทำงานกันเป็นระบบของขั้นตอนครับไม่ได้ว่าทุกอย่างจะมาอ้างอิงที่ผมวันหนึ่งผมป่วยไม่ต้องทำงานกันพอดีครับผม
อืม อ๋อเราเป็นบริษัทก็จริงแต่ไม่ได้แบบว่าต้องทุกอย่างแบบเข้าถึงไม่ได้เจ้าของบริษัทก็คือเราเป็นแบบ
ใช่ เออ ใช่ครับ
ธรรมดาเรียบ
ถูกต้องครับถ้าเราลงไปสัมผัสกับลูกค้าเองลูกค้าไม่ต้องอุ้ยจะแก้ทีต้องอุ้ยทำบริษัทต้องทำยังไงโอ้โหไม่ใช่ครับ
ๆต้องทำประสานจะไปถึงจะอนุมัติอะไรใช่ไหมฮะ
โอ้ ใช่ครับบอกเราได้เลยเราทำงานกันทุกคนครับผม
ตรงนี้เป็นห้องนอนที่ชั้นบนนี้เป็นห้องนอนที่สามนะ
อันนี้อันนี้เป็นห้องนอน master ด้านหน้าครับอันนี้จะมีระเบียง
มีระเบียงด้วยเหรอฮะ
จะมีระเบียงหน้าครับสองเมตรหมดเลยครับด้านหน้าทั้งหมดเลย
ท่านผู้ชมนี่นะขอดูบรรยากาศไปนะนี่คือยืนอยู่บนตัวบ้านชั้นสองนะ นะครับเป็นแบบนี้ห้องนอนนี้นี่ท่านผู้ชมสร้างบ้านตามแบบ บี โอ คิว งานพรีเมียมก็จะดีอย่างนี้นี่เองนะครับมีห้องน้ำด้วยพี่หมู
ครับนี่ห้องน้ำ
คือห้องน้ำใหญ่ทุกห้องเลยเหรอพี่
ห้องน้ำใหญ่ทุกห้องครับห้องน้ำนี่สองเมตรห้าสิบสามเมตรหมดใช่ครับสองเมตรกว่าหมดนะครับเนี่ยดู
ท่านผู้ชมห้องน้ำก็คือใหญ่ทุกห้องนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เดินทงโดนท่ออะไรอุ้ยงานเดินท่อก็สวยเนียนตาดีนะฮะนี่
ครับผม
นะครับแล้วท่านผู้ชมดูฝั่งนี้ฝั่งนี้จะเป็นห้องอะไรครับพี่
อันนี้มีห้องแต่งตัวเพิ่มอีกนะครับมีห้องแต่งตัวเพิ่มอีก
อืมท่านผู้ชมดู
ครับมุมนี้คือวาง ตู้โต๊ะเครื่องแป้ง built-in ได้หมดเลยครับนี่
เนี่ยท่านผู้ชม
กว้างๆครับ
ห้องแต่งตัวถือว่ากว้างเลยนะ
ใช่ครับ
เนี่ย
เนี่ยวางตู้วางบิวได้ครับคือลูกค้าก็มีมี plan ที่จะทำนู่นทำนี่เขาก็ออกแบบไว้ครับเรามีหน้าที่สรรสร้างให้งานออกมาให้สวยถูกใจเขาครับโดยประมาณ
แล้วหลังอีกอีกสุดท้ายท่านผู้ชมเป็นห้องสุดท้ายแล้วพี่หมู
ครับผมอันนี้เป็นห้องนอนหน้าครับ
นะครับเป็นห้องที่สี่
ใช่ครับห้องนอนหน้าครับ
นี่ ห้องแต่ละห้องใหญ่ทั้งหมดเลยนะ
ใช่ครับ
หน้าต่างสองบานนะครับเนี่ยฮะ ดู นะครับระยะการก่อสร้างทำสัญญาไว้หนึ่งปีตอนนี้ผ่านไปกี่เดือนแล้วพี่
ใช่ครับโดยประมาณ นี่ผ่านประมาณครึ่งทางครับสี่เดือนห้าเดือนประมาณครับ
สี่ห้าเดือนแล้ว
ใช่ครับ
ท่านผู้ชมดูอ่ะนะครับทั้งหมดทั้งมวลครบหมดแล้วนะท่านผู้ชมพี่หมูรับสร้างที่ไหนบ้าง
ครับ หลักๆครับเราอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลนะครับงานพรีเมียมงานแบบนี้ต่างจังหวัดก็จับจองได้ครับผม ครับผมก็ ถ้าอยากเขียนแบบเขียนอะไรก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม
ของพี่หมูแบบบ้านฟรีไหม
จริงๆของเราแบบบ้านฟรีนะครับแต่อยู่ใน rate แค่ไม่เกินร้อยสามสิบตารางเมตรถ้าแบบบ้านใหญ่ๆแบบนี้มันต้องเสียค่าวิศวกรรมนอกด้วยแล้วก็ค่าแบบใหญ่ด้วยเผลอๆไปเขตไปอะไรก็มีค่าใช้จ่ายไปเจียอีกต่างหากนะครับผม
แต่ถ้าไม่เกินร้อยสามสิบตารางเมตรเราเขียนให้ฟรี
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
นะครับสนใจขอเบอร์หน่อยครับพี่
อ่าเบอร์ติดต่อครับศูนย์หกหกครับหนึ่งสองแปดครับเก้าห้าเก้าห้านะครับผม
โอเคขอบคุณนะครับ
ครับผมครับผม
แล้วก็มีช่องทางการติดติดตามไหมฮะเนี่ย
<laughs> เอ่อ เฟซบุ๊กโดนแบนไปนะครับก็เดี๋ยวติดต่อทางสุพลรับเหมาก่อสร้างนะครับ
โอเคแล้ว Facebook เก่าเราชื่ออะไร
บริษัทเลเดนเฮาส์แปดแปดแปดนะครับ
นะฮะแล้วก็หมูหวานไซโค
เมื่อวานไซโครก็ติดตามได้ครับแต่ตอนนี้โดนบล็อกอยู่ครับผม
แต่เราเราตอบอะไรไม่ได้
ใช่ครับตอบอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับท่านผู้ชม โอเค